สวัสดีครับมากินข้าวกับน้ำพริกมะม่วงนะครับน้ำพริกมะม่วงมี2สูตรเลยนะครับ มีไข่เจียว ชะอมไข่เจียวชะอมเดี๋ยวมาลองสูตรแบบคล้ายๆน้ำพริกกะปิอันนี้จะมีน้ำหน่อยนะครับผม น้ำพริกมะม่วง จะมีน้ำหน่อย อันนี้จะมีน้ำหน่อยคล้ายๆน้ำพริกกะปินะครับผม แล้วก็จะมาลองสูตรแบบแห้งๆหน่อย อันนี้แบบแห้งๆหน่อยครับผม อ่าง ขอบคุณลูกบ้านนะครับเอามาแบ่งปันให้กินแต่ว่าข้าวสวยนี่ไปซื้อเอานะครับ แล้วก็ ไข่เจียวนะครับไข่เจียวชะอมนะครับ10 บาทแผ่นหนึ่ง10 บาท แล้วก็ข้าวสวย10 บาท มากินกันครับทุกคน ขอบคุณนะครับ2สูตร ลูกบ้านน่ารักทำมาให้เมื่อเช้านี้ คำใหญ่มาก อร่อยครับ กินคล้ายน้ำพริกกะปิใส่มะม่วงสับ ใส่มะขาม รู้สึกจะใส่ทั้งมะม่วงทั้งมะขามเนาะมีชิ้นมะม่วงด้วย เปรี้ยวจากมะขาม มะม่วง และวิตามินซีครับ สูตรแห้งกับไม่แห้ง อร่อยครับ รสมือของแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันไปครับตามความชอบนะครับ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเค็มมากเค็มน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อย เราใช้ช้อนแบ่ง ใช้ช้อนตักแบ่งครับจะได้ไม่บูดเราสามารถปิดฝา เอาไว้กิน ใหม่ได้นะครับ ถ้าใช้ช้อนแบ่งแบบนี้จะไม่เสียง่าย ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับจ๊ะเอ๋ channel ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะครับผม ก็เอาคลิปประมาณ4 นาทีพอนะครับทุกคน ไม่คลิปยาวมาก น่าจะอีกนานหลายเดือนกว่าจะได้กลับบ้านเดี๋ยวได้ไปทำคลิปทำอาหารให้ดูนะครับ
ครับ 228ครับแล้ว เราสักครู่ครับรอบเดียวครับ3ไก่แม่7798 ขอบพระคุณครับ
โชคดีครับขอบคุณครับ